สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง อานนท์เคน Family ค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับเครนใหม่ป้ายแดง ซึ่งขอบอกว่าเป็นเครนที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยแอนปล่อยตัว 6.5 ตัน 4 ตอนไป แต่ตัวนี้เราขายมาเนิ่นนานมากแล้ว แต่ยังไม่เคยทำรีวิวให้เพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักหน้าตาของเขานะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ เครนใหม่ป้ายแดงนะคะ อานนท์ XXCNG 5 ตัน 5 4 ตอนค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักนะคะ ว่าทำไมเขาถึงขายดีแล้วมีความพิเศษยังไงกันบ้าง มาเริ่มต้นด้วยจุดนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มด้วย control ของเขานะคะ ซึ่งเป็น control ที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ เป็นระบบ control ตั้งนะคะ รวมถึงนะคะ มีสวิตช์ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบพวกระบบไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ oil cooler รวมถึงเป็นระบบตะขอพับนะคะ เครนรุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบตะขอพับแล้วนะคะ อีกทั้งนะคะตัวเสาของเขาก็หลายๆคนถามหามาก็เป็นเสา หลัง V นะคะ หลัง V ท้อง V แล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น load charge เครนรุ่นนี้เนี่ยความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ นี่เลยค่ะ ขานะคะขาเขาเป็นขาเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วก็ยังจะเป็นขาไขว้ซึ่งเป็นที่นิยมของทุกๆคนนะคะ ที่เป็นสายยกงานหนักงานหกนะคะ ก็จะนิยมขาไขว้แล้วก็ขากว้าง ตัวนี้กว้างมากเดี๋ยวแอนจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันกว้างยังไงกว้างถึงขนาดไหนนะคะ รวมถึงระบบ control อ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆจะนิยมคือไม่ใช่นิยม เพื่อนๆจะเคยชินนะคะ กับแบบใช้มือดึง แต่ตัวนี้พิเศษมากๆ คือเป็นระบบ control สามารถใช้ control ไม่ต้องแบบ ไปใช้แรงของเราอ่ะในการที่จะยืดออกมา อันนี้ก็เวลาเราโยกก็ต้องปลดตัวนี้ก่อนนะคะ เป็นระบบ control แล้วก็ขากว้างมาก เดี๋ยวแอนจะยืดให้ดูนะคะ ว่ามันกว้าง นี่นะคะขาของเขา กว้างมากอะ ดูความกว้างของเขาสิคะ นี่ค่ะทำไมเขาถึงเป็นไฮไลท์นะคะ ดูขาของเขาค่ะ กว้างมากจริง นะคะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเครนรุ่นนี้เลยนะคะ ยิ่งขากว้างนะคะ ก็จะทำให้ความทรงตัวนะคะ ความปลอดภัยในทรัพย์สินหรือก็ตัวรถเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งสายยกทุกคนเนี่ยต้องชอบกันเป็นอย่างดีนะคะ คือเราเห็นเรายังแบบโอ้โหกว้างจริงๆอ่ะ คือถ้าดูจากมุมข้างหน้าที่ถ่ายเมื่อกี้คือกว้างมากนะคะ เดี๋ยวงั้นขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เวลาเก็บขาเซ็นครั้งก็อย่าลืมล็อกตัวขาด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ ขากว้างมาก ซึ่งถูกใจทุกๆคนแน่นอนนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เหมาะกับการใช้งานของคนไทย ซึ่งอันเนี้ยแอนแบบ ไม่ได้แนะนำแทบจะไม่ได้แนะนำลูกค้าที่มาดูเลย แต่มันเป็นความพิเศษที่มันซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นแบบเนี่ยไอ้ที่เป็นเส้นๆน่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นเส้นๆๆๆตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะคะเนี่ย นั่นก็คือว่าเขาดามเสามาให้แล้วเรียบร้อย ดามฐานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งในตัวอื่นๆเนี่ยไม่มีแบบนี้นะคะ ดามทั้งสี่มุมเลย ดามเพราะอะไร เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ให้เหมาะกับสโลแกนอึกถึกทนนะคะ ของเครนรุ่นนี้นั่นเอง เลยทำให้ทำไมเครนรุ่นนี้ถึงอึดถึกทนแข็งแรงทนทาน แล้วก็ใช้งานดีมากๆ รวมถึงระบบ safety ที่มีในตัวเนี่ยเป็นจุด ขายของเขาเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้างาน safety ได้อย่างสบายอกสบายใจเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคน ยังไงแอนก็ขอฝากเครนตัวนี้ด้วยนะคะ Arnold XXC 5ตัน5 4 ตอนค่ะ เครนสำหรับสายยกนะคะ อึดถึกทนนะคะ งานหนักงานโหดก็ต้องเครนตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์น้องนะคะ ของตัว 6.5 ตัน 4 ตอนนะคะ เขาเรียกได้ว่าเป็นศิษย์น้องเลย แต่ขายดีมากๆ ยังไงแอนก็ขอฝากเครนตัวนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเครนตัวนี้นะคะ ราคาพร้อมติดตั้งนะคะ อยู่ที่ 590,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ เครนใหม่ป้ายแดงนะคะ อานนท์ XCG 5ตัน5 4 ตอน พร้อมติดตั้งพร้อมแวนกับภาษีอยู่ที่ 590,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 0817557339 นะคะ หรือ 0644822384 แต่ถ้าใครอยากจะดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็ add ไลน์มาได้ที่ @arnon_crane ค่ะ ยังไงแอนก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามช่อง YouTube นะคะ อานนท์เคน Family รวมถึงนะคะ Facebook นะคะ อานนท์เคนไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเครนตัวนี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ